มีการรายงานจากสื่อในเมืองน้ำหอมครับได้ออกมารายงานว่ากลุ่มทุนกีฬาจากกาตาร์หรือ QSI เจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงครับกำลังพิจารณาเทคโอเวอร์สโมสรมาลากาทีมในระดับเซกุนดาดิวิชั่นสเปนให้เข้ามาเป็นหนึ่งในเครือข่ายฟุตบอลโดยมูลค่า 100 ล้านยูโรนั่นเองแหละครับ โดยณปัจจุบันครับนอกจากสโมสรอย่าง เปแอสเช แล้วกลุ่มทุนซึ่งนำโดยนัสเซอร์เอลเคไลฟีเขายังได้ถือหุ้นราวๆ 21% ของบรากาสโมสรในลีกสูงสุดจากโปรตุเกสและล่าสุดครับก็ได้มีการเปิดเผยจากสื่อดังเมืองน้ำหอมอย่างเลอกิฟต์ได้ออกมาเปิดเผยว่าฐานะของกลุ่มทุน QSI กำลังทำการเจรจาคืบหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อทำการเทคโอเวอร์สโมสรมาลากาเข้ามาเพิ่มในเครือข่ายโดยดีลมูลค่าราวๆ 100 ล้านยูโรและว่ากันว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขานั้นสนใจในสโมสรมาลาก้าจากสเปนครับมันคือโครงสร้างพื้นฐานอย่างลาโรซาเลดาสนามที่มีความจุถึง 30,000 ที่นั่งซึ่งสนามแห่งนี้ครับถูกคาดหมายว่าจะเป็นหนึ่งในสังเวียนฟุตบอลโลกปี 2030 อีกด้วย แถมนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งในปัจจัยสำคัญอีกอย่างนั้นก็คือการที่สโมสรตั้งอยู่ในเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของประเทศสเปนนั่นจะทำให้กลุ่มทุนจากกาตาร์ครับมองเห็นถึงโอกาสด้านกีฬาและก็รวมถึงด้านการตลาดด้วย อย่างไรก็ตามณปัจจุบันครับสโมสรอย่างมาลาก้านั้นพวกเขาได้ถูกครอบครองหุ้นถึง 49% โดยบลูเบย์กลุ่มทุนด้านอสังหาริมทรัพย์และโรงแรมจากประเทศสเปน ส่วนหุ้นอีก 51% ครับก็มีทางด้านของอับดุลลาอันธานีหนึ่งในนักธุรกิจจากกาตาร์นั้นเป็นเจ้าของในขณะที่สโมสรครับกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินมาอย่างยาวนานหลายปีแน่นอนครับมันมาจากผลงานในสนามของมาลากาที่พวกเขาตกชั้นจากลีกสูงสุดเมื่อปี 2018 แล้วก็ต่อด้วยในปี 2023 พวกเขานั้นร่วงไปถึงระดับดิวิชั่น 3 ของสเปนแต่ณตอนนี้ครับพวกเขานั้นก็ไต่อันดับกลับมาอยู่อันดับ 15 ของเซกุนดาดิวิชั่นได้แล้วซึ่งก็ต้องรอติดตามมาต่อไปครับว่าหากดีลนี้มีการเจรจากันจริงมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และมาลากาจะสามารถกลับมายิ่งใหญ่เหมือนที่เป็นในอดีตได้หรือไม่ทุกอย่างน่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนในเร็วๆนี้ครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ